ซ่อมมันนั้นห้าพันอันนี้หมื่นหนึ่ง อันโน้นหมื่นห้า เฮ้อ
ใจเย็นๆ ลืมไปแล้วเหรอ ว่ารถเราเนี่ยมี warranty หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ สี่หมื่น กิโล สอง ปี
เออจริงด้วย มาชมความพิเศษของ Premium Warranty กันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับอยากให้พี่ตุ๊กแนะนำนิดนึงนะครับผม
อืม โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามันมัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการมันเยอะนะ มันก็แทบจะทั้งคันอยู่แล้วอะเอาหลักๆให้ชมแล้วกันนะครับ อย่างเช่นเอ่อเราขับไปเนี่ยแล้วเครื่องยนต์มันมีปัญหาอะไรที่มันอยู่ในการรับประกันเนี่ย อย่างเครื่องยนต์เนี่ย ถ้ามันมีชิ้นส่วนที่มันเสียหายเนี่ย มันซ่อมฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ขับขับไปเกียร์พัง สามแสน สี่แสนเนี่ย ก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
เสียแค่ค่าน้ำมันเกียร์ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกอุปกรณ์ mechanic อะไรต่างๆ ไม่ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ก็ช่างเถอะ ที่มันไม่เกินราคาตัวรถของเราอะนะ
ครับ
ซ่อมฟรี แม้กระทั่งแอร์ไม่เย็น ขับขับไป โอ้ยร้อน แอร์ไม่ทำงาน แอร์ไม่เย็น มันจะต้องเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ทั้งลูก ห้าหมื่น หกหมื่น อันนั้นก็ฟรี
ครับ
ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
อืม
ขับไปปั๊มติ๊กเสีย ปั๊มติ๊กก็คือไอ้พวกปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆอะฮะ ถ้ามันเสียเนี่ยทำให้เครื่องยนต์มันสตาร์ทไม่ติดเครื่องดับกลางอากาศ อันนั้นก็ฟรี
ครับ
นะฮะ มันก็จะมีไม่ฟรีก็เป็นพวกอะไรสิ้นเปลือง อย่างเช่นอะไรนะ
ครับ เอ่อพวกน้ำมันเครื่องผ้าเบรกจานเบรกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นวัสดุที่สึกหรอนะครับก็จะไม่ได้รวมอยู่ในตัวนี้
เออ เออ อ่า อืม ยางยางยางรถยนต์ด้วยป่ะ
ยางรถยนต์ด้วยนะครับไม่ได้รวมเพราะว่ามันสึกหรอตามอายุการใช้งานของเราอยู่แล้ว
อ๋อแล้วถ้าเกิดโช้คอ่ะ ขับไปแล้วโช้คเสีย เพราะมันจะมีไอ้รถรุ่นใหม่ๆของเราบางรุ่นเนี่ยโช้ครถมันโช้คมันเป็นถุงลมนะ
ครับ
เออมันไอ้ไอ้ไอ้ที่มันยกสูงยกต่ำได้ปรับแข็งปรับอ่อนได้อะ
ครับ
โช้คอยู่ในรายการรับประกันไหม
โช้คเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อยกเว้นนะครับของตัว warranty ตัวนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นอะไหล่ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สึกหรอตามอายุการใช้งานก็เลยยกเว้นไว้ครับ
อืม อืม มันมีอายุการใช้งาน
ใช่ครับ
ก็คือสรุปเลยว่าไอ้ที่เรารับประกันให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการก็เป็นไอ้พวกที่มันแพงๆว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เอ้พูดถึงเรื่อง Extend Warranty มันจะมีลูกค้าอยู่เคสหนึ่งนัดจำได้ไหมลูกค้านัดเนี่ยที่เมื่อวานเอามาเข้ามาเคลมมา service อะไรสักอย่างเนี่ยอีก สามสี่ วันประกันจะหมดแล้วอะ
อ๋อเป็นเกียร์ครับพี่เป็นตัวสมองเกียร์เนี่ยทั้งลูกเลยลูกค้าเนี่ยได้บินมาฮะสองแสนบาทแต่มี warranty ตัวนี้ช่วยเนี่ยเซ็นออกมาครับเบิกเกียร์ลูกใหม่ใส่เข้าไปเลย
โอ้โหหนักหนักเลย อืม เปลี่ยนเกียร์ให้ใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับพี่
สองแสนกว่าบาทก็ไม่ต้องเสียตังค์
สองแสนกว่าบาทไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ
โอ้โหคุ้มเคลม
แล้วพี่ตุ๊กมีมีเคสแนะนำอีกไหมครับ
ก็เป็นประเภทแบบขับขับไประดับกลางอากาศอะ <laughs> ปั๊มติ๊กเสียรับประกันเลยว่าลูกค้าท่านใดที่ที่ที่ขับรถยนต์อยู่นะจะเจอปัญหาเนี้ยทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่มันตรวจสอบล่วงหน้าแทบแทบจะไม่ได้เลยนึกนึกอยากจะเสียก็เสียไอ้ไอ้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้แล้วแพงด้วย
อืม
สองหมื่น กว่าบาทอันนี้ลูกค้าก็
เคลมได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เสีย เสียอารมณ์นิดนึงตรงที่รถมันไปเสียกลางทางอ่ะ
อ๋อ
แต่พอเอารถเข้ามาเคลมกับเราปุ๊บแล้วเราก็แจ้งไปว่าไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะโอ้นั่นแหละอารมณ์ดีขึ้นมาเลย
อารมณ์ดีเลยนะครับอืม
ใช่ลูกค้าก็ชอบมากตอนนี้ก็เอารถที่บ้านมาทำหมดแล้ว
ครับ
โตโยต้าฮอนด้าก็มาทำหมดเพราะลูกค้าเข้าใจผิดคิดว่าเราทำเฉพาะเบนซ์กับ บี เอ็ม ไงจริงๆเรารับรถทุกยี่ห้อนะ
ครับ ก็คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับตัวนี้
คุ้มที่ก็ประกันภัยชั้นหนึ่งอ่ะค่าเบี้ยสี่ห้าหมื่นเรายังจ่ายได้อ่ะไอ้นี่ค่าเบี้ยสองหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ยประกันสองปี
ถ้า ครับ อืม ครับ
คุ้มจะตาย
ถูกมากๆเลยนะครับ
ใช่อย่างถ้าเกิดเป็นประกันอุบัติเหตุอ่ะถ้าเราขับไปแล้วไปชนเขาเนี่ยโอเคเราจ่ายแต่ถ้าเขาชนเราเขาก็จ่ายแต่ถ้าเกิดเราขับไปแล้วรถเราเสียเนี่ยไม่มีใครมาจ่ายแทนเรานะ
ครับ
เราออกเองทั้งหมดเลยนะพอมีประกันตัวนี้ไว้เนี่ยมันก็สบายใจขับอย่างเดียวเก็บตังค์ไว้เติมน้ำมันพอ
ครับ ครับ พี่ตุ๊กทีนี้เนี่ยถ้าลูกค้าสนใจที่จะทำ warranty ตัวนี้ครับ
อืม
จะต้องทำยังไงบ้างครับ
โอ้โหนี่ติดต่อเลยเรามีทีมงานอยู่นะฮะก็แค่หนึ่งเลยรถของท่านเนี่ยต้องแจ้งมาว่ารถของท่านวิ่งมาแล้วกี่กิโลอายุเท่าไหร่เป็นรถยี่ห้ออะไรขับเคลื่อนสองล้อหรือสี่ล้อเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการคุ้มครองค่าเบี้ยมันจะแตกต่างกันไปถ้าเกิดรถใหม่ๆก็จ่ายถูกหน่อยค่าเบี้ยถ้ารถเก่าๆอายุเยอะๆ
ครับ
สองแสน โลเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายค่าเบี้ยเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะมากฮะแต่ก็คุ้มค่าที่จะทำติดรถไว้แน่นอนฮะถ้าเกิดมีลูกค้าเขาสนใจที่จะทำไอ้ตัว warranty กับเราเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะ
เอกสารนะครับที่จะต้องใช้นะครับก็จะมีในส่วนของสำเนาทะเบียนรถนะครับแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของรถรูปถ่ายเลขไมล์ล่าสุดแล้วก็ประวัติการ
อืม
service ครั้งล่าสุด
อ้าวแล้วถ้าเกิดลูกค้าเขาทำใบประวัติ service หายหมดทำไงอ่ะ
ไม่มีปัญหาครับก็สามารถโทรเข้ามาได้เพื่อที่เอารถมาตรวจสภาพนะครับที่อมรรัชดาของเรา
อ๋อก็คือลูกค้าก็ขับรถคันที่จะทำประกันอ่ะมาที่นี่เลย
ใช่ครับพี่
อ่าเพื่อที่จะตรวจสภาพก่อนที่จะซื้อประกันตัวนี้
ใช่ครับครับ
แล้วมาเริ่มคุ้มครองเลยหรือเปล่า
เอ่อสามารถแจ้งได้เลยครับว่าจะให้เริ่มคุ้มครองวันไหน
อ๋อ
นะครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าพอเราจ่ายตังค์ตรวจรถทำวันนี้ไม่ใช่ว่าคุ้มครองพรุ่งนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามีมีลูกค้าบางท่านเนี่ยประกันศูนย์เขายังเหลือ
ครับ
ไอ้เนี่ยมันทำต่อได้ไหมแบบประกันศูนย์หมดอีกหกเดือนหมดอย่างเงี้ย
ต่อได้ครับ ได้ครับตัวนี้ก็มันก็จะไม่ไปทับซ้อนกับ warranty เดิมที่ติดรถนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะต่อเนื่องกันไปโทรเข้ามานะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า แล้วเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการให้ส่วนเบี้ยประกันหรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็โทรเข้ามาถามได้อีกเช่นเดียวกันเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยเบี้ยประกันจะไม่เท่ากัน
อืมอืม แต่ไม่แพงแน่นอน
ไม่แพงแน่นอน
คุ้มคุ้มอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าแบบแบบบางทีลูกค้าจ่ายค่าเบี้ยไปสี่หมื่นอ่ะซ่อมครั้งแรกก็สี่หมื่นเข้าไปแล้วอ่ะคืนทุนแล้วฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุ้มแล้วฮะ
ครับแล้วก็คำถามที่คุณผู้ชมเนี่ยถามมากันบ่อยมากเลยนะครับตัว Premium Warranty ตัวนี้เนี่ย
อืม
จะเคลมได้ที่ไหนบ้างครับพี่ตุ๊กครับ
ต้องเข้าที่ศูนย์บริการที่เป็น dealer อย่างเป็นทางการเท่านั้นอย่างเช่นถ้าเราเป็นรถเบนซ์ก็เข้าศูนย์เบนซ์ในทั่วประเทศเป็นรถ บี เอ็ม ก็เข้าศูนย์ บี เอ็ม ในทั่วประเทศโตโยต้าฮอนด้าเข้าได้หมดแต่ต้องเป็น
ครับ
dealer
อืม
รับประกันเลยว่าเราจะได้ของแท้ของใหม่แล้วก็ได้ช่างมืออาชีพมาดูแลรถของเราแพงเท่าไหร่ไม่ว่า
ครับ
จ่ายให้ฟรีลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าท่านที่ซื้อรถกับเราแล้วเนี่ยเราจะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี แล้วก็สามารถมาใช้บริการที่เราได้นะครับการ warranty ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ว่าต้องเข้าศูนย์ก็มาเข้าที่เราได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์หรือรถ
ครับ
บี เอ็ม ก็มาเข้า service ที่นี่แหละฮะ
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าเกิดท่านมีศูนย์บริการศูนย์ dealer อย่างเป็นทางการอยู่ใกล้บ้านท่านก็เข้าแถวบ้านก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครใกล้ที่นี่ก็มาเข้าที่นี่ฮะเรายินดีดูแลทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดก็คือ แอท AmornWarranty มีแอดนำหน้าด้วยนะ
ครับ
หรือว่าโทรเข้ามาก่อนนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะแล้วก็ฝากติดตามด้วยในช่องทาง YouTube AmornWarranty
ครับ
นะครับท่านที่จะมาบอกเลยว่าบริษัทเรานี่เห็นชัดท่านสามารถนั่งแท็กซี่มาก็ได้บอกเลยว่ามารัชดาภิเษกซอย สี่สิบสอง ไม่อยากนั่งแท็กซี่อยากจะมารถโดยสารสาธารณะ
ครับ
ก็มารถเมล์ก็ได้หรือมารถไฟฟ้าก็ได้นะเพราะตอนนี้รถไฟฟ้ามาถึงแถวๆบริษัทละ
ครับ
ให้มาลงที่สถานีรัชโยธินตรงเมเจอร์เนี่ยใกล้ๆฮะห่างจากบริษัทแค่ร้อยเมตรเองเดินได้ ส่วนท่านที่จะมาใช้บริการที่บริษัทเรานะฮะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสถานการณ์ตอนนี้นะครับเรามีการเข้มงวดเป็นอย่างดีใช่ไหมคุณนัท
ก็ทาง AmornWarranty ของเรานะครับ มีมาตรการการป้องกันเนี่ยไวรัสนะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับพนักงานของเราทุกคนเนี่ยมีการใส่แมสนะครับตลอดเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
อืม อืม
มีเจลแอลกอฮอล์เนี่ยให้บริการด้วย
อืม อืม
นะครับจะมีในส่วนของเครื่องวัดอุณหภูมิ
อืม
ให้กับลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการเพราะฉะนั้น
รวมถึงพนักงานด้วยก่อนที่จะมาทำงานนี่ก็จับสแกนหมดแล้วฮะแล้วรถของเราทุกคันก็ทำความสะอาดตลอดฆ่าเชื้อโรคตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะ บางทีลูกค้ามาดูรถก็กลัวว่าในรถมันสกปรกหรือเปล่าสะอาดไหมรับประกันว่าสะอาดแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะเราอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคตลอดเวลาฮะปลอดภัย
ครับ ครับ
หายห่วงครับสำหรับวันนี้นะครับผมตุ๊กและน้องนัทก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ